Wannonam Promotion เสนอ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวงสรวงพิธีตกแต่งพระพุทธรูปองค์ใหม่ ครับก็สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ก็พามาดูพิธีบวงสรวงนะครับ หลังจากที่ รื้อศาลาแล้วก็ตึกสามชั้นเสร็จนะครับ ก็ก็มาบวงสรวงเพื่อตกแต่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่นะครับ ใน บริเวณ ที่บวงสรวงก็เป็น ที่ลานจอดรถนะครับ แล้วก็ลานที่เอาศาลาออกนะครับ ก็ติดถนนนะครับ เพื่อจะมาบูรณะ ตกแต่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เล็กนี่นะครับ เพื่อจะทาสีแล้วก็ตกแต่งใหม่ ให้คู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมนะครับพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลก ก็ตกแต่งให้สวยงามขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ มีลานจอดรถนะครับ ก็ เอาไว้ใช้ในพิธีหรืองานต่างๆนะครับ ก็ให้มันโล่งไว้นะครับ ไม่ให้มันบังทิวทัศน์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสมเด็จองค์ปฐมนะครับ แล้วก็ สมเด็จพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณตึกสามชั้นเก่านะครับ ที่เขาเอาตึกสามชั้นออกเนาะ ก็โล่งนะครับ โล่งแล้ว มองเห็น องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ได้ชัดเจนนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ยังตกแต่งอยู่ก็ เขาก็จะทำไปเรื่อยๆครับ แต่ เขาก็จะตักดินออกแล้วก็ปรับให้มัน สมบูรณ์ ให้มันสวยงามนะครับ ในอนาคตไม่รู้ว่าเขาจะปลูกต้นไม้หรือว่าจะเทปูนก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเอาศาลาออกแล้วนะครับ ก็มองเห็น พระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมนี่แหละครับ องค์ใหญ่นะครับ ที่สร้างโดยพลอยและนิล มูลค่า ห้าร้อยล้านกว่าบาทนะครับ องค์สมเด็จพระพุทธเมตตานะครับ อันนี้ก็เป็นต้นอนันตโพนะครับที่ พระอาจารย์ท่านเอามาจากอินเดีย ก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง